สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเกษตรธนินท์ฯฟาร์มนะครับ เกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีหัวกุ้งนะครับ เป็นหัวกุ้งที่ทำกับข้าวแล้วเก็บไว้นะครับ ตอนแรกว่าจะเอามาทำกับข้าวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำแช่ไว้ไม่รู้กี่วันแล้วนะครับในดูสภาพนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้นะครับ ทีนี้นะครับ จะเอาไปทำกับข้าวมันก็ไม่น่ากินแล้วนะครับ เพราะมันแช่ไว้นานฟรีซไว้นาน แต่จริงก็ทำได้นะครับ แต่ทีนี้ ผมจะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักหัวกุ้งไตรโคซานนะครับ ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าในหัวกุ้งมันมีทั้งไขมันกุ้งนะครับ แล้วก็เปลือกกุ้ง ประมาณในตะกร้านี่ก็ประมาณสัก ครึ่งโลได้นะครับแล้วนี้ครับผมทำไว้แล้วครับ ผมทำไว้นานแล้วอันนี้ก็หัวกุ้งนะครับทำไว้1แกลลอนทำไว้หลายเดือนแล้วนะครับ เป็นมันพร้อมใช้งานแล้วน่าจะประมาณ 4-5 ถึง 6 เดือนได้เป็นอย่างต่ำนะครับ มันพร้อมใช้งานแล้วนี่ให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่คือที่ผมจะทำวันนี้นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ก็จะมีหัวกุ้งนะครับ ผมมีหัวกุ้ง ผมใช้หัวกุ้งนะครับ วันนี้แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็กะเอานะครับ ผมซื้อมาครึ่งโลเทเมื่อกี้ยังไม่ถึงครึ่งโลนะครับ ก็กะเอาประมาณนี้ หัวกุ้งก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ ไม่ได้ชั่ง แล้วก็มีตัวที่จะมาช่วยให้มันย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ นั่นก็คือเนี่ยอันนี้เป็น น้ำหมักสูตรเด็ดที่ผมทำไว้นะครับ มันก็จะมีน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ มีน้ำมะพร้าวแล้วก็มี โยเกิร์ตแล้วก็มียีสต์นะครับที่ผมใส่ลงไป อันสูตรนี้คนกินได้นะผมชิมดูแล้วรสชาติดี แต่ว่าผมทำเต็มขวดเลยนะ แต่ว่ามันใช้ไปหลายรอบแล้วมันก็เลยหมดนะครับเหลือแค่นี้ แต่ก็มีอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ง่าย ๆนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวทำง่ายๆ น้ำตาลกับน้ำซาวข้าวแล้วก็หมักไว้แค่นั้นเองนะครับ7 วันก็เอาไปใช้ได้ ส่วนอันนี้ เป็นจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะครับ อันนี้ดีเป็นหัวเชื้ออย่างดีเลยนะครับ นี่จะหมดแล้วผมจะทำไปอีก แล้วก็มีแค่นี้นะครับ ก็จะมีหัวกุ้ง นะครับ มีน้ำตาลทรายแดงนะครับ ผมมีน้ำตาลทรายแดง ผมเลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ แต่ถ้าท่านมีพวกอะไรนะ โมลาดนะครับกากน้ำตาลก็ใช้ได้ แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงมันก็ดีนะครับ มันหาง่าย แล้วก็มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวที่ผมจะใส่ลงไป นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้หัวกุ้งนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ จริงๆ การทำจุลินทรีย์ไว้ใช้ในครัวเรือนเราในสวนในบ้านของเราเนี่ยนะครับ มันก็ทำจากวัสดุ สิ่งของเหลือใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ ก็เอามาทำได้แล้วผมใช้ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ส่วนผสมมันก็ไม่เยอะแล้วหมักแค่7วันนี้ก็ใช้งานได้นะครับส่วนอันนี้เป็น ปุ๋ยไตรโคซานหัวกุ้งนะครับ ถ้าท่านมีปูท่านก็ใช้ปูนะครับ สัตว์ที่มีเปลือกมีกระดองอย่างปูอย่างกุ้งนี่เอามาทำดีมากๆนะครับ มันเป็นปุ๋ยชั้นดีต้นไม้ชอบนะครับพอมัน โดนหมักไปแล้วก็เปื่อยย่อยสลายกลายเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับต้นไม้ก็เอาไปใช้งานได้แล้วก็ใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณเยอะเรามีอย่างแกลลอนหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับอันนี้นะครับ ที่ผมทำไว้6 เดือนขึ้นแล้วครับใช้ได้แน่นอน จริงๆไม่น่าจะ6 เดือนน่าจะเป็นปีแล้วเพราะว่า ผมไปกินข้าวที่ ร้านอาหารที่กำแพงแสนมานะครับแล้วก็กินเสร็จก็เอา หัวกุ้งนะครับกลับมาด้วย ก็เลยเอามาหมักไว้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้จาก ซื้อกุ้งมานี่นะครับมาทำกับข้าวกุ้งก็กินไปแล้วแต่ว่าตัวมันกินไปแล้วนะครับแต่ก็เหลือแค่ หัวกุ้ง ก็เลย วันเมื่อคืนนะครับ รื้อตู้เย็นนะครับรื้อตู้เย็นแล้วไปเจอหัวกุ้งว่ามันแช่ฟรีซไว้นานไม่ได้ทำกับข้าวซึ่งสีมันก็ไม่ดีแล้วนะครับเอาไปทำกับข้าวก็ไม่ได้แล้วนะครับ มันเหม็นละ จะให้ไก่ให้เป็ดก็ได้นะครับถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยงแต่ว่า ผมเอามาหมักเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมมีสวนอยู่ผมจะเอาไปเป็นปุ๋ยรดต้นไม้แล้วก็การใช้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับใช้ได้ แค่1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนแกงเราเนี่ยช้อนโต๊ะ ที่เรากินข้าวกันนี่นะครับ ผสมน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็เอาไปราดรดหรือฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับหรือถ้าท่านชอบแบบ ง่ายๆนะครับไม่อยากทำอะไรมากท่านก็ใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมน้ำ10 ลิตร หรือ15 ลิตรนะครับเทราดรดได้เลยนะครับน้ำถังดำเบอร์16ก็ได้นะครับหรือเบอร์18ก็ได้ก็หาง่ายๆก็เบอร์16 18เนี่ย ท่านใส่เต็มแล้วท่านก็ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับง่ายๆเทราดรดไปเลยหรือจะเอาไปฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับ คือการใช้พวกปุ๋ยหมักที่เราหมักเองอย่างนี้นะครับมันมี สูตรไม่สำเร็จ นะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือใส่จากน้อยไปหามากลองดูก่อนนะครับถ้าลดราดรดไปแล้วนะครับต้นไม้มันเขียวใบมันเขียว ต้นมันเจริญเติบโตดีนะครับแทงยอดแทงตากิ่งดีนั่นหมายความว่า ในปริมาณที่เราใช้มันเพียงพอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วมันมีอาการเช่นใบไหม้ใบหงิกใบงอเนี่ยครับเกิดเหี่ยวเฉาลงมาท่านต้องหยุดใช้ก่อนแล้วครับแล้วก็ลดปริมาณลงให้น้อยกว่านั้นเจือจางกว่านั้นนะครับเพราะไม่งั้นเราจะสูญเสียนะครับ สูญเสียต้นไม้ของเราไป วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับสังเกตอาการที่หลังจากที่เราใส่ต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นมาเองหรือปุ๋ยเคมีเองก็ตามนะครับวิธีการใส่ต้นไม้มันก็จะใส่จากน้อยไปหามากหลักหยาบๆหลักง่ายๆของการใส่ท่านจะใส่กำมือนึงเนี่ยท่านตัดออกไปเลยครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วท่านก็จะได้ผลที่ ไม่รุนแรงต่อต้นไม้นะครับต้นไม้ก็ ไม่ได้รับปุ๋ยมากจนเกินไปต้นไม้บางต้นนี้นะครับมันที่มันไวต่อปุ๋ยมันก็อาจจะชะงักหรือตายได้นะครับแต่บางต้นมันก็พักฟื้นสักพักเดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่ควรจะไปเสียเวลากับตรงจุดนั้นนะครับ โอเคนะครับทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปก็คือผมใส่กุ้งแล้วนะครับ ใส่กุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่กุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ที่ผมจะใส่ต่อมาก็คือ น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปเลย ประมาณนี้นะครับ การที่เราใช้น้ำตาลเนี่ยครับมันเป็น อาหารของจุลินทรีย์ให้มันมากินน้ำตาลเพื่อ ไปย่อยสลาย เปลือกกุ้งนะครับเราสร้าง เขาเรียกอะไรอ่ะ สร้างบรรยากาศเหรอสร้างอาหารให้จุลินทรีย์นะครับสร้างอาหารให้จุลินทรีย์เพื่อจุลินทรีย์จะได้เพิ่มปริมาณที่รวดเร็วขึ้นแล้วมันก็จะไปย่อยไอตัว ไอ กุ้งที่เราหมักไว้นะครับจากนั้นก็ใส่นะครับใส่หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อที่เป็นน้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนั่นเองนะครับสูตรง่ายๆนะครับน้ำมะพร้าวนะครับจะแก่จะอ่อนได้หมดนะครับน้ำมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็มีโยเกิร์ตไม่ใช่โยเกิร์ตนะครับยาคูแล้วก็ ยีสต์นะครับจะใช้แป้งข้าวหมากก็ได้นะครับหมักไว้7วันใช้ได้เลยสูตรนี้กินได้นะครับเพราะมันสะอาด แต่กระบวนการท่านก็ต้องทำให้มันสะอาดด้วยนะครับใส่ก็กะเอานะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับไปกระตุ้นให้มัน เข้าไปย่อยสลายแค่นั้นเองนะครับ จุลินทรีย์ที่ท่านหมักไว้ท่านเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับถ้ามีส่วนอันนี้เป็น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ หอมมาก เราหุงข้าวทุกวันเราเททิ้งนะครับก็เสียดายนะครับ แต่ถ้าเราเอามาหมักไว้ใช้กับต้นไม้แล้วก็ทำให้ต้นไม้เรางามนะครับ ได้ถ้าเป็นไม้ประดับก็ได้ชื่นชมนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ผลไม้ดอกเราไม้ผลไม้กินใบแล้วก็ได้กินนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยนะครับก็ประมาณแค่นี้นะครับไม่ใส่เยอะจากนั้นก็เอาน้ำใส่นะครับ ผมจะตวงเห็นว่าน้ำใส่กี่ลิตรนะครับผมไม่กะว่ากี่ลิตรนะครับแค่นี้ผมใส่ให้เกือบเต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดู เทลงไปเลยนะครับ ผมใช้ ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำขนาดใหญ่ เอามาใช้เป็นตัวถังในการ หมักนะครับตัวนี้ก็อยู่600มิลลิลิตรนะครับน้ำถัง600มิลลิลิตรนะครับ600มิลลิลิตรผมใช้กล้องหน้าจะมองไม่เห็นตัวเลขแต่ว่าขนาด600มิลลิลิตรนะครับ น้ำก็ใส่ให้แบบ เกือบเต็มนะครับแต่อย่าให้เต็ม ท่านจะหมักอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านต้องมีช่องว่างให้อากาศให้จุลินทรีย์นะครับไม่งั้นมันจะไม่มีที่หายใจนะครับ1จุลินทรีย์จะตายนะครับ2ไอ้ถังที่ท่านไอ้ใช้เป็น ไอ้ภาชนะในการหมักเนี่ยนะครับมันจะระเบิดเอา ใส่ไป3ขวดแล้ว2ขวดแล้วนะครับเดี๋ยวดูขวดที่3แนะนำว่าอย่าใช้น้ำประปาโดยตรงนะครับ อย่าใช้น้ำประปาโดยตรงเพราะว่า น้ำประปาโดยตรงมันมีคลอรีนนะครับมันจะทำให้ มีผลต่อตัวจุลินทรีย์ที่เราใช้หมักแล้วก็การกระบวนการการหมัก ใช้เป็นน้ำกรองหรือน้ำฝน น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะน้ำดื่มน้ำสะอาดนะครับเอาน้ำดื่มดีกว่าน้ำดื่มน้ำสะอาดง่ายๆนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหน้านะครับมีกล้องหนึ่ง ครับนี่ก็เป็น ปุ๋ย หมักนะครับเป็นปุ๋ยหมัก เขาเรียกอะไรเป็นน้ำหมักเนาะน้ำหมักหัวกุ้งไตรโคซานนะครับสูตรง่ายๆนะครับมีหัวกุ้งมีน้ำตาลทรายแดง มีน้ำนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวที่ผมทำเองแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่ผมทำเองเรื่องจุลินทรีย์ถ้าไม่ต้องซีเรียสนะครับมีจุลินทรีย์อะไรก็ใส่เข้าไปได้เลย EM ก็ใส่เข้าไปได้นะครับแต่ผมไม่ใส่นะครับถ้าท่านไม่มีจริงๆท่านใช้แค่น้ำเปล่าสะอาดนะครับน้ำดื่มกับน้ำตาลแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ใส่น้ำเวลาใส่น้ำก็ให้มันมีช่องอากาศหน่อยนะครับเนี่ยผมใส่เหลือประมาณนี้ อย่าให้เต็มนะครับ ให้มันมีช่องอากาศหายใจเพื่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ด้วยแล้วก็ ให้มีอากาศไว้เดี๋ยว ถังเราจะระเบิดเอานะครับ แต่หลักๆก็คือให้มีอากาศเพื่อให้จุลินทรีย์ได้หายใจ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านเขย่าหน่อยก็ดีนะครับ แต่บางท่านไม่เขย่าก็ไม่เป็นไรแต่สูตรของผมเนี่ยผมจะเขย่าเพื่อให้ จุลินทรีย์กระจายทั่วถึงแล้วก็ส่วนผสมต่างๆมันคลุกเคล้าเข้ากันดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านก็ควรที่จะ ตรวจดูทุกวันนะครับเนื่องจากว่ากระบวนการหมักของการทำปุ๋ยหมักสูตรนี้เนี่ยมันจะมีไม่ใช่ปุ๋ยหมักนะครับการทำปุ๋ย น้ำหมักสูตรนี้นะครับปุ๋ยนั่นแหละนะครับเรียกปุ๋ยน้ำหมักมันไม่ใช่ปุ๋ยหมักเขาเรียกว่าปุ๋ยน้ำหมักเนาะ มันจะมีกระบวนการเกิดแก๊สขึ้นนะครับในกระบวนการการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับมันจะเกิดแก๊สขึ้นแล้วพอการเกิดแก๊สขึ้นถ้าเราปิดฝาแน่นไปนะครับมันก็จะทำให้ ตัว ภาชนะที่เรามาทำเป็นถังหมักเนี่ยมันอาจจะเกิดระเบิดหรือแตกได้นะครับรั่วซึมได้เกิดพองเกิดอากาศแก๊สข้างในนะครับเพราะนั้นวิธีการก็คืออย่าปิดแน่นนะครับคลายให้มีอากาศหน่อยนึงนะครับแล้วก็หมั่นมาดูทุกวันนะครับถ้าท่านปิดแน่นท่านก็ต้องมาดูทุกวันนะครับหลังจากที่มันเกิดกระบวนการย่อยสลายขึ้นมามันจะเกิดแก๊สและมันจะมีผลนะครับมีแรงดันข้างในออกมาเดี๋ยวถังระเบิดมาเหม็นกระจายทั่วบ้านนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือปิดฝาแล้วอย่าให้แน่นแล้วก็ตรวจดูทุกวันเช้าเย็น เขย่ากลับหัว1 2 3 รอบก็ได้นะครับแค่กลับหัวแค่นั้นเองไม่ต้องเขย่าแรงนะครับให้ส่วนผสมจุลินทรีย์มันกระจายตัวเข้ากันดีนั่นเองนะครับ โอเคครับหลังจากนี้นะครับหมักทิ้งไว้ นะครับโดยสูตรของพวกปุ๋ย น้ำหมักแบบนี้นะครับมันก็จะมีกำหนดอยู่ที่ประมาณอย่างน้อย6 เดือนเป็นอย่างต่ำ แต่ผมไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องการหมัก ผมใช้เวลาแค่ไม่ อย่างน้อยๆนะครับจุลินทรีย์ถ้าเกิดว่ามันย่อยสลายดีแล้วเนี่ยอย่างเช่นพวก จุลินทรีย์ทั่วไปนี่เราไม่ต้องใช้เวลานาน7 วันมันก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการทำปุ๋ยหมักเพื่อย่อยชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นปลาหรือกุ้งอย่างนี้กุ้งมันจะแข็งใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันจนกว่ามันจะย่อยสลายเปื่อยยุ่ยกลายเป็นปุ๋ยที่เราเอามาใช้งานได้นะครับสำคัญเลยก็คือให้มันย่อยจนมันกลายเป็นปุ๋ยนะครับเป็นโมเลกุลเล็กๆเราไปผสมน้ำแล้วฉีดพ่นทางใบได้นะครับหรือราดรดบนดินแล้วมันดูดเอาไปใช้ได้เลยอันนั้นถึงจะถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาการหมักใน6 เดือนนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับหรือเป็นปีหรือจนกว่าว่าไอ้วัสดุชิ้นส่วนที่เราเอามาทำเป็นตัวหมักเนี่ยมันย่อยสลายกลายเป็นน้ำนะครับอย่างเหมือนกับตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้นี่เป็นหัวกุ้งนะครับตอนนี้ไม่มีหัวกุ้งแล้วนะครับเพราะว่าผมหมักไว้เป็นปีๆเป็นปีแหละฮะอย่างน้อยน่าจะเป็นปี แล้วมันก็ย่อยสลายกลายเป็นน้ำสีดำซึ่งเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับไม่ต้องใช้เยอะ นะครับวิธีการใช้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ สูตรง่ายๆทั่วไปของพวกจุลินทรีย์พวกปุ๋ยหมักเลยก็คือปุ๋ยน้ำหมักเลยนี่ก็คือ ใช้ปุ๋ยน้ำหมักนะครับ1 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนแกงแล้วนะครับต่อน้ำ20 ลิตรแต่สูตรที่ผมใช้ทั่วไปผมจะใช้น้ำถังนะครับถังดำก็ได้นะครับถังพลาสติกที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยขนาด16หรือเบอร์16หรือเบอร์18เนี่ยนะครับเราใส่เต็มเลยแล้วก็เอาจุลินทรีย์หรือปุ๋ยหมักเราเทลงไปนะครับแล้วก็คนๆให้เข้ากันก็ราดรดได้เลยหรือจะผสมใน อุปกรณ์อะไรต่างๆเพื่อฉีดพ่นก็แล้วแต่ท่านนะครับใช้งานได้นะครับและที่สำคัญนะครับต้นไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ต้องการ ปุ๋ยที่แตกต่างกันในช่วงเวลาที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาเราให้เราก็ต้องสังเกตดูด้วยว่าหลังจากที่เราให้ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ตามหรือว่าราดรดบนดินเพื่อให้ดูดกินทางรากก็ตามนะครับเราก็ต้องดูสังเกตด้วยว่าต้นไม้เรายังปกติดีไหมนะครับ ถ้าเริ่มเหี่ยวหรือใบหงิกงอหรือไหม้นี่เราต้องลดปริมาณลงหรือหยุดการใช้ก่อนนะครับแล้วลดปริมาณลงเพื่อสังเกตอากาศนะครับเดี๋ยวพอเราไปทำเดี๋ยวมันก็จะบอกเราเองแหละครับว่าเราต้องใช้อะไรยังไงนะครับสำคัญที่ลงมือทำนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำวิธีการใช้ งานปุ๋ยน้ำหมัก หัวกุ้งไตรโคซานว่าฉีดพ่นทางใบทำยังไงราดรดบนดินทำยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเกษตรธนินท์ฟาร์มนะครับเกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวสวัสดีครับ